ตอนนี้แม่บีนวดเสร็จแล้วแต่น้องบีมหลับยังไม่ตื่น หลับจริงบีเมื่อกี้ดูแล้ว ปุกปุกปุกไปอาบน้ำกลับบ้าน
บีมครับ น้องบีม น้องบีม
เขย่าตัวเขาดิ
น้องบีม บีมครับลูก
หายใจอยู่เปล่า เอาละครับนี่น้องบีมขึ้นจากแช่น้ำในอ่างขึ้นมานวดต่อ นี่คอร์สพิเศษนะครับคอร์สพิเศษ คว่ำหน้าลง ดูดอกไม้ หัวเราะทำไมห้ามหัวเราะ
เห็นตัวแล้วไม่เก็บอยู่
ไม่เป็นไรอันนี้พี่เขาคุมไว้คุมท่อนล่างไว้
คุมหมดเลยค่ะน้องบีม
บีมครับความรู้สึกเป็นไงบอกเพื่อนๆสิครับ
เหมือนทาครีม
เหมือนทาครีม
ใช่ สบายไงทาครีม
นี่เรามาดูแม่บีกันบ้างครับกลับไปบ้านแม่บีอาจจะผอมลงนะครับ เป็นไงครับแม่บีความรู้สึก
สบายมากเลยอ่ะสบายตัว
รู้สึกว่าแม่บีหลังจากผ่าตัดตัวแม่บีจะหนาขึ้นมาเยอะมากครับเฮ้ยบีเหมือนบีมจะชอบอ่ะ หลับไปแล้วมั้ง
สบายตัวไงสบาย
เงียบเลยอ่ะ โอ้โห
สบายตัวมาก
การนวดที่นี่มันสุดยอดมากครับท่านผู้ชมบีมสลบไปแล้วหลับไปแล้ว
แนะนำเลยใครอยากแบบนวดผ่อนคลาย
แม่บีชอบอ่ะ
ชอบชอบ
แต่มันได้
น้องบีมต้องแนะนำเพื่อนๆมานะคะ
เด็กนวดนี่นะ
ครึ่งราคา
นวดได้
เด็กๆนวด
เด็กก็นวดได้
ครึ่งราคานะคะ
อ๋อพี่เขาบอกนวดเด็กได้ครึ่งราคาด้วย
นวดได้
แล้วราคาเต็มเท่าไหร่ครับปกติท่านนวดนี้
1 ชั่วโมงนะคะจะอยู่ที่2,100 บาทบวกบวก
อ๋อ1 ชั่วโมง
ถ้าน้องๆมาก็1ชั่วโมงก็1,000 บาทค่ะ
ครับส่วนแช่อ่างนี่ 550ต่อคนครึ่งชั่วโมง
550 บาท ใช่ค่ะ
ที่ Springfield at Sea นะครับใครมาเชิญได้ ถ้าไม่มานวดไม่มาแช่อ่างเหมือนมาไม่ถึงนะครับ
น้องบีมหนูชอบนะเนี่ยหนูนิ่งเลยลูก
บีมบอกผ่อนคลาย นี่สงสัยแม่บีหลับไปแล้วครับ
ผ่อนคลายมาก สบายตัว
เดี๋ยวเรามีนวดขาน้องบีมนะคะ
อ๋อนวดขาครับนวดขาบีมหลับไปเลยเดี๋ยวนวดเสร็จเดี๋ยวป้าปุ๊บ นี่ พี่เขานวดขาให้ด้วย
ใส่ชิ้นโดด
ป๋า
คุณพ่อค่ะลูก
น้าตีทำไมเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ยัง นวดขาอยู่นวดขาอยู่นี่พี่เขาบอกว่าน้ำมันที่ใช้นวดเหมือน baby oil ครับกลิ่นลาเวนเดอร์ รับไปแล้ว
หลับจริงหลับจริง
นี่ หลับจริงนะ
คงจะสบายจริงอ่ะ
สบายจริง
อืม
นวดคือแบบว่าเคิมเลยเคิม
รับไปเลย บีมรับจริง
ขนาดแม่ยังเคิมเลย
รับไปเลย
อืม
อย่าทิ้งยุ่งแรมสองคนเนี่ยบากลับคนเนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ999นะครับถึงวันไหนครับ
วันธรรมดา ถึงสิ้นเดือนธันวาคมค่ะ
อ๋อสิ้นปีนี้ถึงสิ้นปีนี้ครับ เด็กก็ครึ่งหนึ่ง ตอนนี้แม่บีนวดเสร็จแล้วแต่น้องบีมหลับยังไม่ตื่น หลับจริงบีเมื่อกี้ดูแล้ว ปุกปุกปุกไปอาบน้ำกลับบ้าน
บีมครับ น้องบีม น้องบีม
เขย่าตัวเขาดิ
น้องบีม บีมครับลูก
หายใจอยู่เปล่า ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไหนดูหน้านี้คุยรับจริง ตะไคร้ใบเตยเชิญดื่มครับก่อนที่จะกลับห้องครับ
อืมหอมพี่บอกน้ำตะไคร้ที่นี่เขาปลูกเองนะ
บีม บีมลองชิมดิชิมหน่อยหนึ่งชิมหน่อยหนึ่งกินไม่หมดไม่เป็นไรชิมถ้ากินได้ก็กินไป <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบเดี๋ยวป้ากินเอง โอเคไปครับกลับห้อง อ่ะขอบคุณพี่ก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับไป
พี่เดี๋ยวเอาชุดคลุมมาคืน
ได้เดี๋ยวก่อนไปร้านกาแฟเราเอาชุดคลุมมาคืนเขา